มาบุญมหาสังฆทานบ้านเพิ่นพร้อมครับ ไปเลยอาจารย์ย่าผสมผู้ไทยไปเลยครับ
ปลาวสายบุญพ่อกันงานนั่นพี่น้องนี่แหละสายบุญบุญคำบุญชูได้หลาคำแพงเด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อสาธุสาธุสาธุ
เลยครับไปเลยไปเลย ตั้งไว้ไปเลยครับไปเลยผสมไปเลยครับสุดยอดครับ
พ่อกันงานนั่นพี่น้องนี่แหละสายบุญบุญคำบุญชูได้หลาคำแพงเด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อสาธุสาธุสาธุ อ๋อหัวลมออกคิดฮอดสาวลาวเด
นี่นะครับทีมงานช่อง YouTube ลุงหมีอีสานใต้ครับ
้พี่น้องเด้ พี่ครับ
ต่อไปหมดเสร็จแล้วเสียงแค้นของเพิ่น้นี่ไปอัดคลิปครับพี่น้อง
โอ ยไปตาอ่อนซ่อน เพิ่นก็มานำผมเลย นั่นต่างประเทศสาวหลาคำแพงพี่น้องโซโปปลาวสายบุญ นั่นต่างประเทศสาวหลาคำแพงพี่น้องโซโปปลาวสายบุญ ไปบันไดพ่อกันงานนั่นพี่น้องนี่แหละสายบุญบุญคำบุญชูได้หลาคำแพงเด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อสาธุสาธุสาธุปลาวสายบุญ พ่อกันงานนั่นพี่น้องนี่แหละสายบุญบุญคำบุญชูได้หลาคำแพงเด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อสาธุสาธุสาธุ
อ๋อหัวลมออกคิดฮอดสาวลาวเด้พี่น้องเด้ ลมพัดวอนวอนวอนอยู่ มาบุญมหาสังฆทานบ้านเพิ่นพร้อมครับ ไปเลยอาจารย์ย่าผสมผู้ไทยไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยไปเลย ตั้งไว้ไปเลยครับไปเลยผสมไปเลยครับสุดยอดครับ นี่แหละครับทีมงานช่อง YouTube ลุงหมีอีสานใต้ครับ ต่อไปหมดเสร็จแล้วเสียงแค้นของเพิ่นนี่เลยไปอัดคลิปครับพี่น้อง
นี่ครับ โอ้ยพี่ตาออนซ่อนนี่ เพิ่นก็มานำพร้อมเลย นั่นต่างประเทศสาวหลาคำแพงพี่น้องสปป.ลาวสายบุญ ไปบันไดพ่อกันงานนั่นพี่น้องนี่แหละสายบุญบุญคำบุญชูได้หลาคำแพงเด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อสาธุสาธุสาธุ
สร้างน้ำเหยียบ
หัวลมออกคิดฮอดสาวลาวเด้พี่น้องเด้ พักผ่อน มาบุญมหาสังฆทานบ้านเพิ่นพร้อมครับ ไปเลยอาจารย์ย่าผสมผู้ไทยไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยไปเลย ตั้งไว้ไปเลยครับไปเลยผสมไปเลยครับสุดยอดครับ นี่แหละครับทีมงานช่อง YouTube ลุงหมีอีสานใต้ครับ ต่อไปผมจะเอาเสียงแคนของเพิ่นนี่แหละไปอัดคลิปครับพี่น้อง นั่นต่างประเทศสาวหลาคำแพงพี่น้องสปป.ลาวสายบุญ ไปบันไดพ่อกันงานนั่นพี่น้องนี่แหละสายบุญบุญคำบุญชูได้หลาคำแพงเด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อสาธุสาธุ
สร้างให้สร้างน้ำเหยียบ